นี่ขี้ไข่นะครับ
สวัสดีครับ คนโคราชบ้านเองวันนี้จะทำ
ไข่ลงรอนะครับ
ข้าวจี่นะครับข้าวจี่ทาไข่ นะครับกินแล้วเราจะต้องไปเก็บผักก่อนนะครับเดี๋ยวจะมืด
ไปแอมครับ ข้าวจี่ก็จะปิ้งเนื้อนะ
ก่อไฟไว้ก่อน นะครับ จะไป เก็บผักก่อนนะครับ สวนกาดเขียวนะครับ เอาผักอันนี้สักหน่อย
อู้ผู้ใดขึ้นมาเฮ็ดคักของจังซี่ เอาออกหมดเลยอุ้ยหยังมาลมนี่น่ะมา
ไง โอ้ มามันเข้ามา
เออมาเข้ามา
มันมีม้าเข้ามานะครับม้ามันดูเลยแล้วมันเหยียบเต็มเลย
น่ะ ลูกบักใหญ่เลย
มาลุยป่าผัก้เรา
โอ มาลุยผักข่อยมุนเบิด เป็นตาซังแต่ว่า เก็บเอามาใส่ถุง
ไม่ต้องไปเยอะนะพอกินก่อนตอนเช้าค่อยมาเก็บใหม่อีก เอาผักชีไปจักหน่อย
เป็นตาซังแต่ว่า
ชีนะครับ
กินตีนมากเลย
เขียวเก็บนะครับ ทำเจียว ไอ้นี่ เจียวไอ้
ปาดมันบ่เหยียบตรงนั้นแน่เลยจ้ะ
เต็มมันแล้ว
เห็นมันอยู่หมู่เว้นนี่นะ
มันก็มาอยู่นี่แหละเมื่อวัน ไปไม่เย็นเลย ไม่ต้องเอาเยอะนะ เขียวนะครับอากาศมันเย็นนะครับมันเลยงามพัก
พอปะ
เอาละเอาผักชีไปสักหน่อยพอกินมด ตอนเช้าก็มาเก็บกิ๊กตอนเช้าน่ะ ขี้นะครับใส่วงล้อ
ไม่ใช่เหยียบของขวางมันบ่ได้
มามันเหยียบไหมผักชีบอ
บ่ เหยียบเอาต้นที่มันติดกันนะ
นี่ แต่มันแตกออก มันมีผักชีอันนึงอ่ะไอ้ที่ผักชีแบบที่ฉันซื้อมาวันนั้นอ่ะ ที่เป็นก้านแดงๆอ่ะ ที่มันเลาะกินได้อ่ะ เอาแต่ต้นใหญ่ๆไปกินก่อนนะครับ
บ่ต้นนี้ไง ต้นมันติดกันไง
นี่ต้นนี้ที่กันไหม
ไม่ที่มันดูติดกันน่ะ
นี่เดี๋ยว
ดึงออกมาเลย
ไม่ต้องเอาไปเยอะหรอก พอกินมัน ผักจากสวนของเราเองนะครับ ปลูกง่ายๆ ขนาดนี้ก็ตัดไปพัดหลายรอบแล้ว นะครับ เดี๋ยวฝั่งนู้นจะไม่ได้ตัดเอานั้นเอาไว้ก่อน พอแล้ว แอมนะครับเดี๋ยวจะปิ้งเนื้อ <coughs> ทำเจียวปลาจ่อม ปลาจ่อมกุ้ง จ่อมกุ้ง พอแล้ว เก็บนะครับ
ไป
กระลาเอากันนี่ก็ได้ ข้าวจี่แล้วก็ต้องมีไข่วันนี้4 ใบ ตีไข่ก่อน ข้าวจี่
ว้าย
เกียบมันลงไปด้วย
นิสัยไม่ดีชอบชวนเพื่อนกินเหล้า
นี่ใส่เกลือใส่แซ่บ
ใส่เกลือด้วยนะครับ ต้องใส่เกลือไปนิดนึง วันนี้ FC เอาไม่รอกินข้าวจี่ก่อนวะ <laughs> หลัง กว่า เขาจำได้นะครับร้านอาหารที่แกไปเที่ยวจำได้ จีให้เข้ากัน
โอ้ไข่เจียวว่ายังใช้แครกเลย
เอา เหมือนลุงพลไง อันนี้ลุงกล่อง ไปกินข้าวจี่ด้วยกันก่อนนะลุงบิ๊ก ลุงบิ๊ก
ค่ะ
ผมเมา
นี่ครับคือเกลือกับชูรส
ฮะ เนยจิ๊บจิ๊บ
เดี๋ยวรอข้าวเหนียวสุกนะครับ อันนี้เราตั้งไฟเรียบร้อยแล้ว
มาไปเข้าสวนข่อย
นี่นะครับข้าวเหนียวเรานึ่งมาแล้ว แล้วเราก็จะปิ้งเนื้อเลยครับอันนี้เนื้องัว เป็นเนื้อติดโครงเนื้อติดซี่โครงนะครับมันจะมีมันนิดๆอันนี้ผักที่เราเก็บมาเมื่อกี้นี่นะครับ กินแอมกับจ่อมกุ้ง
เอ๊ะมาบ้านนั้นอยู่ครบไหมเนี่ย
นะครับ เนื้อเราเดี๋ยวเราจะปิ้งแล้วก็จะฉีกกินกับข้าวเหนียวฮ้อน ข้าวจี่ฮ้อนๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวคุณแม่กำลังจะ ทำแบบสูตรกาฬสินธุ์นะครับ
เพราะคนกาฬสินธุ์ทำ
ข้าวจี่ สูตรกาฬสินธุ์ดั้งเดิมเลยนะครับนี่
โอ้ยเกลือยังน้อย
ดั้งเดิมนะ
โอ้ยฮ้อน
มีอาจารย์มาใส่ก่อนนะจ๊ะ ค่อยวางก่อนแล้วก็ค่อยนั้น
เกลือกระยันตะเข้ม
เค็มเลยดี ต้อง โรยเกลือสักหน่อย
ถ้าแต่กล่องนั้นไม่ต้องโรยเกลือ
เค็มอยู่แล้ว อันนี้ปั่นเลยเดี๋ยวเราอันนี้เดี๋ยวเราต้องมาย่างนะครับ ย่าง
ละเอา
ต้อง มี <coughs> มือต้องมีน้ำมันพืชนิดนึงนะครับ เพื่อจะ ปั้นไม่ให้ข้าวเหนียวติดมือ นี่
อุ้ย
โอ้ ใจเย็นใจเย็นคุณแม่ไม่ต้องรีบ
ร้อน
แต่พี่กินข้าวเสร็จแล้วไปจากนี่เลยนะ
มาแล้วครับวันนี้มีส้มจีนครับส้มไร้เม็ดหวานอร่อยดี
เดี๋ยวจะไม่ได้กินข้าว
โลละ30 บาท ส้มไร้เม็ดครับมากันสดใหม่เลยครับ วันนี้หวานอร่อยดีครับ โลละ30 บาท
อะไร
ต้ม
แตงโมก็มีครับ
สมไรเม็ด
ลูกใหญ่เนื้อแดงแตงหวานดีครับผ่าให้ดูกันได้
ไอ้ บ่
ผ่าไม่แดงไม่ต้องเอาไปจ้ะ ออกมาดูกันก่อน ออกมาแกะกันชิมดูก่อนได้นะครับค่อยซื้อ ส้มจีนครับส้มไร้เม็ดหวานอร่อยดีครับ
ไม่ต้องกดแน่นถ้าว่านั่นแน่นแล้วมันจะ ไข่มันจะไม่ซึมเหมือนมันนั่นแหละ <coughs> นี่แหละ
โลละ 30 บาท ส้มไร้เม็ดครับ
โต้ลมหนาวนะครับอากาศเย็นเราจะต้อง
สดใหม่ครับ
ข้าวจี่
เค็มไหม
เค็มขึ้นหน่อย แล้วเราก็จะปิ้งเนื้อด้วยนะครับโอ้แซ่บ นะครับถ้าใครกลับไปบ้านเลยถ้ากลัวว่าไม่ได้กินข้าวก็
บ่จ้ะลุงรถห้าง
ลุงรถห้าง
รถห้าง
<coughs> ข้าวจี่เดี๋ยวพี่หยีกินข้าวจี่ด้วยกันนะ ข้าวจี่ทาไข่นี่สูตรกาฬสินธุ์นะจ๊ะ
นะ ล้างมือหรือยัง
ใช่
ล้างแล้วจ้า
ล้างแล้วนี่เขาฉีดแอลกอฮอล์ใส่ไปในมือในข้าวด้วยเพื่อจะฆ่าโควิด
เออ
เอาให้อยู่
ตาย ตาย ร้อนๆเลยพี่หยีอย่างร้อนเลย
อร่อยอ่ะ ข้าวเหนียวเปล่าๆก็อร่อยอ่ะ
อืม ใช่ อร่อยแต่คำแรกแหละคำสองมันต้องมีเนื้อตาม
ทำไมไม่ทำหมูล่ะ
หมูมันกินได้หลายคนไง ไม่เนื้ออันนี้น่ะผมเอามาตั้งแต่วันปีใหม่แล้ววัน
ใส่ยายอ่ะ ไปเอฟมา ไปเอฟมาสั่นนะ
ใช่เหรอ
แรกครับ
ใช่
ตั้งแต่วันที่เขาใช้
อันนี้อัดอยู่ไหมเนี่ย
เห็นกินะไปหาหมาแกอยู่
วันแรก โอ้ยจะได้กินกลับบ้านไปนอนเลยเนาะ ใส่หมวกนี่อย่างคือนะเดี๋ยวก็ได้ถอด
เดี๋ยวทอดเดี๋ยวทอด
เอาทีละ4แผ่นก่อนนะครับ
อ่า
นั่นเกินละ
ไม่เต็ม
สี่
โอเค
เนื้อข่อยก็ย่างแน่
ร้อน
อันนี้มันยับเข้ามาเกินไป
อันเนี้ยเดี๋ยวอันเนี้ยไปย่างให้คุณแม่ชิมก่อนครับโอ้เนื้อนี่อันนี้หมักแบบสูตรโคราชบ้านเองนะครับพัดทองคำทีมดูเนื้อเขาจะแบบ
คนโคราชมา
ดูน่าทานมาก เขาแบบสุดยอดมากเลยนะฮะ <coughs> ถ้าใครแต่ว่ากลัวไม่ได้กินข้าวเย็นกลับไปบ้านแล้วกลัวแม่บ้านไม่ให้กินข้าวก็คือทานจากที่นี่ไปได้เลย นะครับอันนี้คือเป็นแนวทางนะครับ <laughs> คือทานจากนี่ไปได้เลยเนอะ เดี๋ยววัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าผมได้ไป
อ่ะพี่ไปคนละ20คนละ20
นี่นะครับพอย่างสักพักนึงแล้วก็มาจุ่มอย่างนี้
จุ่มเลยจ้ะ
เนี่ยย่างให้มันเป็นอย่างเงี้ยเพราะนี่ย่างให้มันเป็นอย่างเงี้ย
โอ้
ดูดแล้ว
นี่นะครับพอย่างปุ๊บ
ให้มันแบบให้มันอันนี้ก่อนเหลือง
มันเหลืองๆให้เหลืองๆแค่หน่อยใช่ไหม
เหลืองเพราะว่าให้เขามันแน่นไง
โอเค
มันก็สิอยู่ โอ้ยใส่มือเลย
อืม
ใส่มือเลยเป็นไรดอกเราฉีดอันนี้เข้าไปในโควิดแล้ว
ตายแล้วล่ะ
แล้วก็ปิ้งเนื้อไปน้ำ
ต้องเอาข้าวซุปก่อนนะเพราะว่าหิวแล้ว ลุงปิ๊กซื้อไม้อันละ5 บาทนะขายตอนในกระตังมาเนี่ย5 บาท5 บาท
10 บาท
อ่ะ20ไปเลย
20ไปเลยไม่ต้องทอนนะ
อ่า
อืม
จุ่มไก่อันนี้จุ่มประมาณสักถ้าเราหิวเร็วก็รอบเดียวพอสองรอบ
พอดีได้ตังเหรียญไปหยอดกระปุกให้ลูกละ
อืมกับโมเมนต์ค่าเรา
ข้าวจี่โต้ลมหนาวนะครับ วันนี้จากองศานะจะดูกันนะวันนี้ปทุมธานีของเรา ธัญบุรี ตอนนี้27องศานะครับ ยังถือว่าไม่ยังเย็นๆอยู่นะครับ แต่ถ้าไปดึกๆไปแล้วนี่
เย็นเนาะ6 โมง6 โมงแล้วก็เย็น
ปุ๊บนี่ก็20 21นะครับ ไปเรื่อยๆนี่มาช่วง โอ้คนที่แจ้งนี่10กว่าองศาเลยนี่คงไม่ได้อาบน้ำกันหลายคนแน่นะครับ
รวมถึงคนขาย
นะครับ ตอนนี้ยังไม่สุกใช่ไหมเนี่ย
ร้อยมันอีกฝั่งหนึ่งมันยังไม่แห้ง เติมไฟอีกมั้ง พอแล้ว
เดี๋ยวเติมนี่ก็ได้ เดี๋ยวค่อยเติมไฟ ครู่
แทนแทน
อยู่นี้นะครับ ข้าวจี่ ยามเย็นเย็น
มาเล่นปุ๊บ
แต่วันนี้ก็ถือว่าไม่หนาวเท่าเมื่อวานนะเมื่อวานนี่เย็นมากเลย
พี่บอกคุยกับใครอ๋อคุยกับ FC
เดี๋ยวเราจะมีนักร้องเหมาไม้กันนะครับ งานเหมาอีกแล้วนะครับ
หมูหลุดต่างหาก
ขาไข่ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เสียงเพลงเบาๆนะครับ
เยี่ย เยี่ย
ฐานมันแตก
สามแตก
อุ้ย
เยี่ย
โอ้นี่ใหม่เลย
ไหม
เห็นไหมล่ะไฟแรงโพด ไม่ไฟมันแรงไปนิดนึงครับผิดพลาดทางเทคนิคแต่ไม่เป็นไร ไหม้กำลังดี
เปล่ากลับ
ไฟมันแรงโพดไง เอาไปด้านข้างเอาเนี่ยใส่ มีใหม่เยอะนี่นะครับ
อันนี้ต้องถนอมออก
เอาไว้ก่อนไอ้ใหม่ โอ้ไฟต้องแหงนะครับ อย่างเนี้ยติดมันเยียบๆเลย มันเยอะเด้เนื้อน่ะ อันไหนซุกแล้วไปไว้ในจานเนี่ยชิ้นน้อยๆนะ ซุกแล้วใช่ไหม เดินเหยียบตัว
เจ็บเลยอันนี้ต้องลอกออก
อันนี้มันดับไม่เป็นไร
ต้องลอกออก กินแซ่บกับข้าว
อร่อยเหมือนเดิมจ้าคุณแม่ค่ะ
เนื้อมันในนี่ครับมันเนื้อมันติดไอ้นี่โครงไงมันเยอะโอ้ยเผลอไม่ได้เด้นะแกไว้ด้านข้างเลย
ล้างแล้ว โอ้ยร้อน
ไม่ระวังมันกระเดิงนะแค่นั้นแหละ แกวางอีกคนละฝั่งลาไปเลย ไฟมันสูงแหงนะครับเพราะว่ามันมีเนื้อย่างด้วยนะครับเนื้อมันยศ ไฟมันก็จะแรงนิดนึง
อุ้ยหอมแล้ว
ไหม้ไปแล้ว เหลืองอลามแล้ว
อย่าเพิ่งตายเลยเขาจะเอา
ก็มีอาจารย์นามนะครับมากล่อมเพลงเบาๆให้ฟังนะครับ
ปลาห้วยตะไม
FC ละเอา
ไม่ไปจ้า
ปลา มาย่างจะกินข้าวเร็วเร็วแรงไปเลยนะครับ
ไฟแห้งเด้อพี่ลาจับ
โอ้ย
เอาเจ้าโบยานเลขเจ้าเคลื่อนบ่20,000เลยค่ะลุงละ
อันนี้นะครับลุง
ไม่เขาจะซื้อไป
FC ละ เอาปลา
แอบ
จากห้วยตะไมนะครับ มาย่างด้วย
เอามาใกล้ๆแม่มองเห็นเนาะ
บัวมันร้อน กล้องนะมันจะพัง โอ้นี่ชูสินไม่ย่างนะครับ
ใช่จ้ะ
ไม่ได้กินดี เอ้ยจะได้กินดี
โอ้ ยได้กินดีอร่อยด้วยจ้า ฝีมือแป้งล้วนๆเลยนะเนี่ย
นะชิมเนื้อเลยเนื้อมาร์คสื่อโคราชเลยเด้
ไม่ตัวไหนที่มันไม่ดำ
แม่เปลี่ยนกันเนาะ
ไม่ดำๆอย่าไปที่นี่นะ
แล้วแป้งทำใหม่วะ
เพราะว่าซูสีเป็นคนย่างไอ้ไม่ดำๆไม่ต้องไปจ้องใกล้นะ ผ่านๆไป
อันนั้นปลาในซุปแล้วไส้เลย
มันซุกหรือมันใหม่
ไม่
โอ้ยชูสิน Channel
ก็ไม่ก็ถือว่าซุกแล้วแหละ ไม่ก็
ตายเลยไอเรื่องการทำครัวไม่ต้องพูดถึงนะครับ
ผ่านตลอด
<laughs> ผ่านไป
ผ่านตลอดจ้านี่
ลุงให้ลุงแอบชิมก่อนลุงแอบชิมดู
อะไร
เนื้อ
ฟันไม่มี
ฟันไม่มี
หน่อมันเอาเครื่องเสียงไปเปิดงานเล่นไปหมด
อันนี้คือกินกับข้าวเหนียวจะพอดีมากเลยนะ
เกลือครึ่งเหรอ กินกับข้าวเหนียว
เอออร่อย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 
มักอันนี้เนื้อเนี่ยเนื้องัวนี่มักสูตรโคราชเลยนะ
สูตรมันมีแบบยังไงมั่ง
เกลือกับชูรสแค่นั้นเอง
อร่อยมากเลย กินกับข้าวเหนียวพอดีเมื่อที่มึงไปเนี่ย
นี่ไงลุงล่ามากินทีเดียวเสร็จเลยนี่
เมื่อกี้ทีเดียวเนี่ย
เออ
จะลองกินข้าวด้วยนี่
เออ
ได้
เดี๋ยวไปเอาเก้าอี้มาให้ลุงล่านั่งกินข้าวกับผักสดๆจากสวนนะครับนี่ผัก
มัน ย่างปลาในข้าวเหนียวเปิดปั่นใส่
นี่เรียวแรงไปเลยนะครับวันนี้
เมื่อไหร่ พอลองเป็นจีเนาะ
เดี๋ยวเนื้ออีกอย่างนี้นะครับ
ไอ้
อันนี้ข้าวจี่เรา
คิดว่าเนี่ย
วันนี้ มันบ่เหนียวอ่ะ
ปลาตัวเล็กแม่ยังอุตส่าห์แบบพาแบบ
ข้าวจี่ยายอ่อน วันนี้ใจร้อนใจร้อน <coughs> ให้เร่งไฟไง
หิว
หิวเราหิวเข่าแห้ง
ไม่ใช่
ไม่เหมือนวันนั้นเหมือนนั้นมันจะอากาศมันจะเย็นไง
อร่อย
เร็วแรงเร็วแรงไปเลย
อีกรอบเหรอ
เร็วแรงเลย
เร็วเลย
โอ้ครบสูตรเลยทั้งเนื้อทั้งข้าวเหนียวเลย
ดูใหม่
สุกแล้วสุกแล้วนี่แหละ
จานมา
ไอ้มันของ
จานมาบอกจาน
นี่ โอ้แป้งอาจารย์มาเดี๋ยวนี้ นี่ปลาจากห้วยจะมาเนื้อลงมาอีก จะกินเลี้ยวแรงกันเลยวันนี้ นะครับ FC ลง FC ละนะครับเอาปลามาจาก
พี่มันก็ใส่หมวกกันน็อกเลย
ไม่แกกวนนอกครับ กวนนอก
มันทำไมโทรมาถาม
ก็เลยใส่หมวกกันน็อกไว้
ใกล้จะถึงมาตะคงแล้วบอก เออรถมัน ติด
โอ้ไม่
โอ้ยไม่ไหว
ปลามันแห้งเร็ว
ไม่ไฟมันแรงปลามันแห้งเลย ไม่ใช่ปลาแดดเดียวนะ
ปลาหลายเดียด
เอาไข่มาดูแป้ง
แป้งเอาไข่จานไข่มาให้แม่แล้ว
เราซื้อพอ
ถือว่า
สมัยตะกี้เขาไม่มีไข่ให้ท้าหรอกเขาไม่มักเกลือย่าง
ใช่
ท้าไข่กับเสียบ
กินข้าวใส่เกลือแค่ปั้นเกลือแบบไม่ต้องย่างอย่างเงี้ยแป้งก็กิน
กินไม่ได้
กินได้
ยายเตี๋ยวต้องไปหาซื้อปลากระป๋องมาอีกโอ้ยอีนางนี่กินยากแต่ลูกไอ้กองมันกินยากแต่เด้อโทรมาเลยบอกไอ้กองมึงส่งตังค์มาเลยนะลูกมึงกินอย่างยาก
ไป
ยายเตี้ย
ไม่ได้
พ่อใหญ่พ่อใหญ่
อ๋อ
ผมก็ต้องรีบตอนนั้นทำงานอยู่ตึกประยกเนาะ
ยกก่อน
ไม่ทำอะไรเป็นเสมียนเรืออะไร
ไม่ไปต่อเติมห้องน้ำให้เขา
ตอนนั้นประมาณกี่ขวบนะ
ประมาณยังไม่เข้าอนุบาลมั้ง
โอ้ยเป็นก็ไม่เรื่องมากแต่หน่อยดอกไม้
เอาจริงเลย
สุกแล้วเนี่ยสุกเอาใส่จานเลยลุงละลุยเลย
ยัง
สุกแล้วเลยนะมันไม่นอนไฟดอกนะ
ยังไม่สุกเหรอ
สุกหรือมั้งนี่ปลาขอน้อย
สุกแล้ว
สุกไหม
สุกยัง
ยัง
มันยังไม่ใหม่ไง
ไม่รู้เลยทำไมเนี่ยทำไมแบบแป้งเนี่ย
ไม่เวลากินไม่ได้ขมไม่โอ้ขม
ไม่ถ้าเผื่อแป้ง
ไม่แล้วห้องสีมันเป็นยังไงทำไมมันรกจังตัวเนี้ย
เดินมาส่องดูตอนเช้า
บอมันยังไม่ได้เข้าไปเฮ็ดงานครับ
อ๋อก็เลย
ต้นไม้เต็ม
ก็เลยมาทำตรงนี้เลย
ใช่ใช่ตรงนี้มันสะดวกไงมันมีไฟอะไร
มีต้นไม้
ใกล้ครัวใกล้ครัว อันนี้ต้นไม้นี่สั่งมาแล้วต้นละ70,000 กว่าแล้วเนี่ย
แต่ต้นหอมหายไปแล้วอ่ะ
ย้ายไปแล้วเพราะว่าคนเมาเดินสะดุดบ่อยเหลือเกินเงาะกระจี้กระเด้งตายแล้ว บอแกใส่หมวกกันน็อก
กันนก
โอ้ถ้ายกไปบ่อย
FC ผม
กันน็อก
อย่าพูดออกสื่อเดี๋ยวเมียไม่ให้ ลำบากเพื่อนโรงงานผมอีก เดี๋ยวเรามาชิมกัน นะครับดูเลยนะเราชิม โอ้วันนี้มันอากาศมันลดเย็นเลยก็เลยใหม่สักหน่อยนึง ไปนิดนึงครับ อันนี้แบบเราไม่ต้องจิ้มนะครับ คือลองชิมแบบเป็นสูตรแบบโคราชเลย
โคราชบ้านเอง
มันแบบพอดีเลยครับ
เรื่องบอลลูนรักของเขาจะออกว่า
เพลงกับมวลนะครับ เพลงกับมวลข้าวจีลุงล่าไม่เอาข้าวจีป่ะ ฮะบ่มากป่ะ
แบบ
ใส่เกลือเฉยใช่ไหมอันนี้เนี่ย อันนี้ยังไม่ได้ ไข่แค่2 รอบนะครับ
จากใจของพี่ที่ยังรักเธอ เสมอ
มันก็หอมเหมือน
โชคดีของเธอแล้ว
ไม่เมื่อก่อนสมัยเก่า มันไม่มีไข่ให้อ่ะ
เพราะไม่ได้เลี้ยงไก่ไงที่บ้านไม่ได้เลี้ยงไก่ใช่ปะล่ะ
เต็มที่ก็เกลือ เต็มที่ก็เกลือ เกลือในอะไร
เอา
โอ้ยมันอันใหญ่พูด
เกลือใน ไอ้ไหเกลือที่สมัยก่อนนะ
ฟังร้อง เจ้าลืมทุ่งทอง
นะครับวันนี้แซ่บครับพร้อมหน้าพร้อมตากัน
รักร่วมกัน
ก็มีแบบสดๆเลยเก็บจากสวนเลยเมื่อกี้นะครับถ่ายดู ไอ้หู้ไปไหนเองทนฟังไม่ได้บ่ หู้ เองทนฟังไม่ได้บ่ทำหิวน้ำบ่ตื่นมาหิวน้ำแป้งตั้งน้ำให้มันกินด้วย
เดี๋ยวครัวเลยไหม
โอ้โหเหรอ รู้ว่าหิวน้ำเนี่ยคักโคตร
อุ้ยกิน
แห้งนี่
มึงไปเที่ยวมาเขาอย่าง โอ้ยดูมึงคักแต่โนที โอ้ย ปันคุ้นเอารถ ตื่นขึ้นมากูก็เองอยู่นะ
มันนอนอยู่ตรงเนี้ย
ครับ วันนี้ก็กินกันแซ่บๆมวนเดี๋ยว อันไหนซุก เนี่ยไม่ต้องให้มันใหม่ดอกเนี่ยพอดีประมาณเนี้ย เนี่ยลุงละพอดีเลยนะ
เอาแค่ป้าใหม่ก็พอแล้ว
โอ้ แต่ว่าเขามืออาชีพ
ไฟแห้งกับมาไฟแห้ง แล้วใส่ถ่าน เอามันสุกเลยนะ
สุกแล้วนี่นะ
แล้วนี่
นี่ก็ข้าวจี่กัน นี่เนื้อผมเนี่ยลุงละ
กินแล้ว
มันสุกแล้ว
นะหมอมันเป็นมัน อันนี้มันเป็นมัน จิ้มนี่
พ่อเขาไปรับจ้างที่ก็มีจะทีแล้วที่บ้าน
กินง่ายๆเนาะ
ว่าไงไม่กิน
แป้งกับท่านตอนนั้นอ่ะ
เออ
อยู่ดี
ปลาอย่างสองสามตัวพริกป่นนะ ข้าวเหนียวใส่กระติบเนี่ย
ไปเลี้ยงงัวกับไปอันนี้
ปลาเนี่ยใส่กระติบเนี่ย
แก้วไปแดกด้วย
แจ่วไปใส่ถุง
หาแมงกาม แต่ว่าห่อหมูทอดไป แล้วไก่ทอด
คือ
วันนี้ขอจบคลิปก่อนนะครับชูศิลป์ปิดช่องให้หน่อย
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องคนโคราชบ้านเองพระทองคำพิมพ์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ของแม่ดำเนินหา